สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีกันอีกคลิป ดี
ไปแล้ว
นี่มาดู
อันนี้ตัวเบียดมันน่ะ
ที่อู่ช่างพุทธครับผม พิธีส่งมอบรถวันนี้ครับ
แค่พิษ
สวัสดีครับผมสวัสดีป๊า
บิดแล้วอันนี้บิดไปทั้งที่
เป็นได้หัวไหมวันนี้ป๊า
อ่ะ ต่อสายนั่นเยอะต่อสายดำเยอะ
ฮะ
ต่อสายดำเยอะ
ต่อสายดำอยู่
สายดำ
ได้หัวไหมครับผม เสียวันใช่ครับ สติกเกอร์ไปติดไหมป่ะ
ฮะมึงนั่งบิดไปดำลูก บิดไปดำลูก
โอ้ได้หัวไหมเลยบัดเนี่ย รถไหมเลย <laughs> รถคันที่ชนกันวันนั้นครับผมกับรถช่างพุทธครับผม นะครับกับรถของพ่อครับพ่อของช่างพุทธครับ ชนกัน ก็เลยต้องรับผิดชอบในการเปลี่ยนหัวให้เขานะครับผม เปลี่ยนหัวให้เสียวันชัยครับ นี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับนี่ หมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวสัมภาษณ์เสียพุทธก่อน เบิดไปหลายปันไหนครับไอ้พุทธ
กินเลยหน่อย
เบิดหลายปันไหน
อันนี้เบิด400,000
สรุปแล้ว
กว่า
400,000 กว่า
เดี๋ยวแต่ขาวแต่น้อยเสียเนี่ย
อันนี้ค่าสร้างอย่าของกันวะ
ค่าสร้างอยู่ของ
<laughs>
ว่าได้ไล่ค่าสร้าง
บ่ได้ไล่ค่าสร้าง
การสร้างเจ้าของเอง
คันเป็นสมมติว่าของมาเป็นสร้างเองนี่
โอ้เบิดนางอยู่
สิเป็นประมาณ500,000
ครับประมาณนั้น
นะ
ได้ร้อนวะเนี่ย
ได้แล้วเล่าบิดไปลูก
โอ้พี่น้อง หัวอีซูมันแพงครับ หัวไทยครับพี่น้องมันแพง หัวนอกมันบ่มีครับพี่น้อง ตัวนี้
นักนั่นก็ แค่ไปยกสายไหนปั๊ม
ถ้าเป็นหัวนอกนะครับผมสังเกตดู ตรงไฟนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ หัวตัวนี้ครับ ใช่ไหมผมคุ้นๆครับผม เป็นหัวไทยจะอยู่ตรงนี้ครับ ไฟจะอยู่ตรงนี้ หัวนอกมันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีครับ นี่ครับโชเฟอร์ คนที่ขับนะครับผมประสานงานวันนั้นครับประสาน
ปีขั้นเหรอเนี่ย
งานกันวันนั้นครับผม
ปีขั้นแล้วลูก
ฮะ
ปีขั้นแล้ว
ยัง
องดีซองเหรอเนี่ย ลงข้อง
ลงใส่อีก
ทีนี้ลูกมันเอาบอกนี่
เดี๋ยวเนี้ย
เมื่อวานเนี่ยขั้นนั้น10 ล้อหน่อยขั้นแดงกันก็ลูกล่มอีก
คันแดงไหน
ขั้นแดงกัน10 ล้อหน่อยที่โน่น
ต้มอันคันไม่ไหม้น่ะ คันสีชมพูนั่นบ่
ขั้นสีแดง
ของผู้ใด
ของพ่อเนี่ย
ของพ่อเนี่ย
ลูกล่มเหมือนกัน
โอ้
ถ้าลงเดีย ขั้นก้อนลูกล่มขั้นนี้มันในลงข้อง
เออ
เข้มอยู่เดี๋ยวคน
เป็นไงคือทีแค่ช่วงนี้
ไม่ว่าจะช่วยครับ
<laughs> มีแต่ค่ายเดียวกันแมันปะ
งานรถอยู่นี่แหละ
โอ้
เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางไหมครับ
ฮะ
เปลี่ยนยางก็ทางไหม
เออ
เปลี่ยนยางนะ เปลี่ยนยาง
เสือบอกโอ้ยซอยเยอะกับเนี่ย
เออ
ผมกับลูกจากผมเที่ยวกันละผมผู้ขับก็ได้
โอ้ยอันนั้นก็ได้เรื่อยๆเราก็ได้ต่ออยู่
จักเฮ็ดแต่ใด
แล้วเอาตัวนี้แล้วกันว่าเราคนเฝ้า
รถเจะของยังมาท่านได้แล้วอยู่ว่าเต้นเนาะพ่อ
แล้ว
พ่ออะไรแต่คือว่ามันอาชีพเดียวกันพ่ออะไร
อาชีพเดียวกันครับอาชีพเดียวกันหักแพ่งกันไว้ มันกับที่เพิ่นที่ตัว
งานแต่ โอ้กับลูกน้องเพิ่นกับลูกน้องกันเห็นแก่ตามปกติแต่ค่าผมเก็บมันตั้ง2,000อื่นเขาบ่หรอก
เออ
แม่นบ่
ครับผม
อย่าว่าบ่เอาตั้ง2,000นะ
เออ
ผมไปเฮ็ดไปบายที่เพียงยังผมก็แค่20,000
เออ
วันคนน้ำยังผมก็แค่20,000 อันนี้ผมเอาแค่2,000หาผมมีแล้ว
ครับ เออ
โอ้ยกับลุงเรื่องเลยเด้อ
ลูกถึงลานอีก
กันหน่อยกับลุงนะ
หักกันแพ่งกันล่ะพ่อเอ้ยมันอาชีพเดียวกันครับ
ว่าเลย
บ่มีผู้ใดอยากเกิดดอกมันเกิดขึ้น
ว่านี่เราต้องลูกพัดลมอยู่โอ้ตาย
ในค่ายของพ่อนี่ เมื่อวานก็ล่ม เมื่อวานลูกล่มบ่
เป็นเบิดเด่น
ฮะ
สองขั้นก็เป็นเบิดของเดียว
อ๋อเพิ่นเอารถมาไปเนี่ย
ว่าอยู่โอ้คนเอา บริษัท
โอ้ทวีทรัพย์
ขั้นหนึ่งอยู่นี่
โอ้ยอูตุย
ขั้นหนึ่งอยู่อยู่ ฝากกันอยู่ขั้นลูกขั้นหนึ่งประดับอยู่
ไปลงที่ไสครับ
ลงอยู่
ฮะ
ลงอยู่นี่ขั้น
อ๋อ
ถาฟิวอยู่
ลงตะลูกบ่พ่อ
ถาฟิวอยู่
ลงตะลูก
ขั้นของน้องก็ ปืนลงขวางถนนละงัง ว่านนี่ก็ได้
ของอันเสียเด ของเสียเดบ่
ของน้องสาวของ
โอ้
สาวใหญ่เอาก็เป็นแค่ค่ายเดียวแต่ว่าเดี๋ยวไม่ว่าอยู่ อยู่ในแจ้งเสียแจ้ง อยู่เดียวเดี๋ยวมันจะ เองลงทั้งสองเลย
ของไอเดลงทั้งสองเลย
ลูกลง
โอ้
แม่มันก็ลูกลง
ครับ
ลูกอะไร
คันลูกไล่ๆนี่บ่ คันเอามาใหม่นั่นบ่
ว่าขั้นเก่ากระโดดแล้วมัน
โอ้เจ้ โอ้ยเป็นอย่างน้อพี่น้อง หวัดดีแม่ <laughs> พิธีส่งมอบรถวันนี้ครับให้เจ้าของโชเฟอร์เขามาขับเอาเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อย หมดไป400,000 กว่าครับช่างพูดว่านะครับ 400,000 กว่าบาท เดี๋ยวเรา ไปดูคันที่บอกว่าลงเมื่อวานนี่ครับเมื่อวาน บอกว่าลงไป 3-4 พ่วงนะครับผมชุด ไม่รู้เป็นอะไรครับ <laughs> ช่างพุทธบอกว่ามัน เป็นอะไรไม่รู้ครับช่วงนี้ มีแต่ค่ายเดียวครับลง นี่ลูกมันเนี่ย แม่มันเอาไปเข้าเคมที่อู่แล้วครับ คันนี้ตัวนี่ คันพ่วงไล่ตัวนี้ <laughs> ฮะ
ลงฟ้าขา
แม่มันลงเด้ คันนี้แม่ลง
ลงทั้งลูกทั้งแม่น่ะแต่ว่ามันบ่ขวบ
ลูกบ่ขวม
แม่ก็บ่ขวบแต่ว่าลงคว่ำซื่อ
มันลงคว้าง มันเป็นหยังมาครับเสียบ่เนี่ย
ก็ขั้นนานะ
ขั้นนา
แม่นพวก หมอน้ำแทงเจอ
มันลงไปตำเอียงบ่
ตำคู่ ตำคู่ ตำคู่ทางเขา
ถ่ายรูปไว้อยู่บ่ นี่ครับ ภาพถ่ายกลางคืนเนาะ ที่บ่เห็นดีปานใดพี่น้อง นายุบ ครับผม นาแสดงว่าข้ามนาออกไปเบิดเลยตัวนี้เนาะ
แม่นทำจาก ข้างนาพวก หมอน้ำแทงอินเตอร์
บ่โดนก็ได้คืนดอก แต่ว่ามีประกันอยู่แม่นบ่ครับ
ครับผม เขาอู่ประกันนะครับ
เออ ใครอยู่ เฮ็ดอู่ เฮ็ดประกันไว้อยู่ โอ้ นี่แตกมันบ่นี่
ตอนเอาหินออก มันเลยเปิดฝาข้าง บัดนี้ตัวนี้มันเปิด มันเปิดแล้วก็เลยได้งัดออก มันเลยขาด
มันลงอยู่ไสครับเนี่ย ฮะ บ้านสุมเสา
แม่นครับ อำเภอสุมเส้า
ฮะ
อำเภอสุมเส้า
ปาด สุมเส้าทางไหนเนาะบัดนี้
เส้านี่แหม อุดร เส้านาคาไปนี่แหม
โอ้ โอ้ เจ้ บ้านดุง ที่สิเป็นก็เป็นที่ๆ กันครับ เนาะ เอา ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกครับ สำหรับค่ายของอู่เสี่ยพุทธเสี่ยเดครับผม พ้นทุกข์พ้นเศร้าครับ โชคโชคมันมันครับ มีชัยครับผม คนรถพ่วงมันหลายเนาะครับ อู่นี่ครับผม แต่อู่เจ้าของก็คือเพิ่นมีลูกอยู่สองสามคนครับ พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ มีผู้ละสองพ่วงสามพ่วงจังซี้นะครับ พี่น้อง ไปแล้วครับผม คุณ ส่งมอบเรียบร้อยครับ เอาไปแล้วครับ เสร็จพิธีครับ ดูครับ นั่งเล่นอยู่หน้าร้านอู่เสี่ยเดครับ ก็มีรถพ่วงครับ วิ่งมาแวะเวียนครับผมที่นี่นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ครับ เป็นจุดที่ศูนย์รวมครับผม โชเฟอร์วัยรุ่นนะครับผม ที่ขับรถทางเส้นนี้ครับ อุดรเลยนะครับ ลากหินลากพ่วง ใครๆ ก็รู้จักนะครับผม สำหรับบรรดารถพ่วงทั้งหลายนะครับ อู่นี้ครับ รีแมปนะครับ จูน แต่ง ปรับแต่งความแรงครับ ที่นี่ครับ รีแมปนะครับ สำหรับฮีโน่ก็ดี อีซูซุก็ดีครับ อัปเดต อัปเกรดแรงม้าครับ ได้ครับผม จากที่เคยขึ้นมอบ่ได้เกียร์ 3 นี่ ให้ขึ้นเกียร์ 4 เลยก็ได้ครับ <laughs> เสี่ยพุทธจัดให้ครับ เสี่ยพุทธจัดให้ครับ คันนี้เป็น 10 ล้อเล็กครับผม 10 ล้อเล็ก ในติดโลโก้โชคชัยครับ อู่โชคชัยอุดรครับ จังไดช่วงล้อนี่จังค่อยสิถี่เข้ามากกว่านี้ได้วะพี่น้อง ห่างโพดวะ ให้มันถี่กว่านี้เข้ามาครับ เพราะว่าของเรามันยางเล็กเนาะ แต่ว่าแท่นโบกี้มันเป็นแท่นเดียวกันกับของ 10 ล้อนะครับ พวกก้านลูกหมากพวกนี้นะครับ พวกก้านยึดพวกนี้ มันก็เป็นชุดเดียวกันกับของ 10 ล้อครับผม มันก็เลยไกลเนาะ เพราะว่าถ้าเป็น 10 ล้อนะครับ ยางเขาจะใหญ่นะครับ ยางจะใหญ่มาถึงตรงนี้ครับ ทางนี้ก็มาถึงตรงนี้ครับ ช่วงล้อตรงนี้ก็เลยเหลือประมาณเท่านี้ครับ ถ้าเป็นของ 10 ล้อนะครับ เหลือประมาณคืบหนึ่ง ถ้า 10 ล้อก็จะเหลือประมาณคืบหนึ่ง แต่อันนี้มันนี่ครับ เหลือเป็นศอกครับพี่น้อง มันก็เลยทำให้ มันก็ไม่เป็นอะไรครับผม ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเราดูว่ามันห่างเกิน เลี้ยวยากไหม ก็ไม่ใช่ว่ายากนะครับผม ไม่ใช่ว่าเลี้ยวยากนะครับ เพลาก็เป็นเพลาของ 10 ล้อเลยนะครับ มันใหญ่มาก ใหญ่มากเลยครับ FR โอ้ 230 พุ้นตัวนี้ <laughs> เป็น 210 นะครับ แต่ว่าติดโลโก้ เอาโลโก้มาจากไหนไม่รู้ครับ 230 แรงม้า <laughs> น่าจะอัปเดตขึ้นนะครับผม อัปเดตแรงม้าขึ้นครับ รีแมปแรงม้าขึ้น เราเลยเอาโลโก้ 330 แรงมาติดครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจครับ ให้กับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ ฝากคอมเมนต์กำลังใจครับ ให้ครับ อู่เสี่ยพุทธครับผม ช่างเดครับ ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ